Proud to present ในความเป็นสีผิวของตัวเองเนี่ย นี่แหละค่ะ The Original ที่นานาอยากจะนำเสนอบนเวที Miss Tiffany ในปีนี้ค่ะ
นี่เป็นแค่รอบออดิชั่นแต่งานจัดไม่เล็กนะคะ เพราะว่าตั้งเวทีกลางห้าง แล้วเห็นหน้ากรรมการหลายคนตื่นเต้นอาจจะพูดไม่ออกก็ได้ เพราะว่าแต่ละคนนี่ตัวแม่ทั้งนั้นเลย พี่ลูกเกดซินดี้ ปอย ตรีชฎา ป้าตือนัทนิสามณีนะคะ แต่ละคนก็ผลัดกันยิงคำถามเพื่อค้นว่าสิ่งที่ 60 ผู้เข้าประกวด Miss Tiffany 2022 พูดออกใหม่ท่องมาหรือเปล่าหรือว่าเป็นตัวตนจริงๆ ใครโปรไฟล์ดีระดับด็อกเตอร์ ปอย ตรีชฎาถามเลยค่ะว่าเห็นยังไงกับคนที่ใช้วุฒิการศึกษาสูงเป็น privilege หรือว่าเป็นข้อได้เปรียบทางสังคมจะถูกยอมรับนับหน้าถือตามากกว่านะคะ เพราะว่ารุ่นพี่เจ้าของมงกุฎทิฟฟานี่อยากเช็คความเข้าใจเรื่องความเท่าเทียมที่ไกลกว่าเรื่องเพศ โดยผู้ท้าจริงที่เข้า 30 คนสุดท้ายไปเรียบร้อยก็คือฟลุก AF10 ค่ะ คนนี้ transform จากนักล่าฝันหนุ่มเมื่อ 9 ปีก่อนสู่เวทีนางงามเรียบร้อยแล้ว ส่วนคนนี้ค่ะสาวผิวแทนนานา ผู้ก้าวข้ามความเจ็บปวดจากเสียงวิจารณ์ความงามด้วยความรักตัวเอง เธอเป็นคนใต้เช่นเดียวกับน้ำฟ้าค่ะ ที่มาแก้มือจากการประกวดปี 2019 เธอบอกว่าแบกความหวังของกลุ่ม LGBTQI+ ในพื้นที่ 3 จังหวัดมาด้วย ซึ่งทั้งคู่เข้ารอบ Fast Track จากการยกมือพร้อมกันของกรรมการ
โฟกัสหรือว่าเพ่งเล็งไปแต่ในเรื่องของความเท่าเทียมในเรื่องเพศอย่างเดียว จริงๆ คือความเท่าเทียมมันมีความเท่าเทียมเรื่องศาสนา เชื้อชาติความเชื่อ รากเหง้าการศึกษาเนี่ยสำคัญมาก
กลุ่ม LGBT ที่เป็นมุสลิมอะค่ะ อันนี้ต้องขออนุญาตพูดนะคะ เพราะว่าพวกเขาขาดอิสระในการทั้งความคิดแล้วก็การแสดงออก ที่ออกมาพูดถึงประเด็นนี้ค่ะ ก็แค่อยากจะสร้างความเข้าใจใหม่ให้กับสังคมอะค่ะว่า เรื่องบางเรื่องอะค่ะ ให้ตัดเรื่องคำว่าเพศออก ให้เน้นคุณค่าของคนจริง ๆ
คือนานาเนี่ยตอนเด็กๆรู้สึกเกลียดเกลียดสีผิวของตัวเองมาก เพราะอะไรเหรอคะ เพราะว่าคนรอบตัวเราอ่ะมองว่าแบบ เราอ่ะดำเราน่าเกลียด เพราะว่าอาจจะเป็นของมายาคติของสังคม หรือ beauty standard ของสังคมซึ่งการที่เราจะยอมรับตัวเอง คือก้าวแรกที่เราจะสามารถที่จะเชื่อในพลังของตัวเองและก้าวต่อไปในจุดที่เราตั้งเป้าหมายเอาไว้
ทางค่ายอ่ะ ให้โอกาสฟุกเป็น LGBT คนเดียวในค่ายเลย ที่ไว้ผมยาวฟุกอยู่ในจุดที่แบบฟุกอยากเป็นนักแสดง ฟุกก็ต้องเล่นบทที่เขาให้มา ฟุกเคยเข้าไปคุยกับคนเขียนบทนะคะว่าปรับได้ไหม แต่ท้ายที่สุดแล้วอ่ะ สังคมยังเข้าใจแบบนี้และนิยม ให้ LGBT สนุกสนานแบบนี้ เขาจึงทำซีรีส์เพื่อตอบโจทย์กับคนดู นี่แหละค่ะเรื่องที่ฟุกอยากจะเปลี่ยน ถ้าเกิดว่าฟุกมีโอกาสได้เปลี่ยน
โควิด -19 ทำให้เวทีหยุดจัดไป 1 ปีนะคะ จน Miss Tiffany คนล่าสุดร็อกขวัญลดารุ่งโรจน์อัมพาครองมงไปยาวๆค่ะ แม้ว่าน่าจะทำให้เธอพลาดโอกาสทำงานทั้งในไทยและจีนจากโรคระบาด แต่เราก็ภูมิใจนะคะ เพราะว่ามงกุฎทำให้เสียงของเธอดังขึ้น จนสามารถเรียกร้องสิทธิด้านการแต่งกายของเพศหลากหลายในงานรับปริญญา ซึ่งสถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์ของเธอไฟเขียวเป็นครั้งแรกนะคะ
คือล็อกก็ได้เข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรโดยการแต่งกายตามเพศสภาพคือมหาลัยของล็อกเองเนี่ยไม่เคยเปิดโอกาสมาเลยตลอด 20 กว่าปีที่ผ่านมาปีล็อกเป็นปีแรกเลย เพราะว่าตัวล็อกก็เป็นคนเรียกร้องเอง คือเรามองเห็นถึงตัวตนของตัวเราอะค่ะว่า คือมันยุคปัจจุบันมันเรื่องพวกนี้มันคือเรื่องที่ควรที่จะก้าวข้ามผ่านไปได้ไกลแล้วค่ะ คือพอเราทำได้เราก็ดีใจค่ะ แล้วมันเป็นการทำเพื่อตัวเราทำเพื่อรุ่นน้องของเราเพื่อทุกๆคนในสังคมด้วยค่ะ
ยังมีผู้เข้าประกวดที่น่าจับตาอย่างคนนี้นะคะ กาฟิลค่ะเภสัชกรวัย 27 ปี เธอเคยมีประสบการณ์ป่วยตับอักเสบ เพราะว่าใช้ฮอร์โมนเกินขนาดค่ะ ก็เลยทำช่อง TikTok ส่งต่อสาระฮอร์โมนและการใช้อย่างถูกต้องเพราะว่าเรื่องนี้สำคัญกับ transgender หรือว่าบุคคลข้ามเพศ สรุปแล้วนะคะ ผู้เข้ารอบไปเก็บตัวมี 31 คนค่ะ จากรอบออดิชั่น 30 คน แล้วก็บวกอีก 1 คนจากการโหวตรอชิงมงใหญ่นะคะ รอบ final 27 พฤศจิกายนนี้ค่ะ